เมนูประจำเดือนนะครับผมไส้ แล้วก็ตับนะครับผมตับหวานตับหวาน สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ไปตลาดมาครับผม โอ้ของอะไรเต็มคาราเบลนี่โอ้ย นี่น้ำอันนี้ข้าวไก่ อันนี้ซื้อของมานะครับคุณผู้ชมอันนี้ของโอ้ TNT เคอรี่เต็มคาราเบลเลยคุณผู้ชม นี่วันนี้ เมนูประจำเดือนนะครับผมไส้กระเพาะ ตับ สะโพก หมูสามชั้นอันนี้ก็ทำให้พอตัวเสริมนะครับผมวันนี้น้ำจิ้มครัวรัฐฉานซื้อมาแบบสำเร็จนะครับผม นี่ก็จะมี วุ้นเส้น หมึกกรอบอันนี้สบายนางก็ไม่มีวะเนี่ยเฮ้ย ปูอัด ไส้กรอก เต้าหู้ เห็ดเข็มทอง มีผักบุ้งนะครับผมอันนี้มีเมนูต่อไปถั่วเน่าครับผมอันนี้ถั่วเน่า มะเขือติดตามชมผมมีน้ำขวดด้วยเดี๋ยวให้อาหารน้องไก่ก่อนมา ดูแล้วก็ มา เก็บเครื่องก่อนนะครับไปมาแล้วก็เราจะเป็นการย่างแล้วนี่ซูมใกล้ๆแล้วก็ไงนี่ จะประมาณนี้นะครับผม เพื่อนก็เดี๋ยวก็ดุกยังไม่สุก นี่แมวน้องแมวก็อยากกินแล้วทุกมุกกระทะ <laughs> เดี๋ยวย่างเตาก่อน มาแล้วก็ วางกระทะลงแล้วครับผม โอ้ยน้ำพุร้อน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 แล้วก็ ใส่แบบนี้ด้วยนะครับผม โอ้ฝนก็ตกนะครับทุกท่าน ไม่มีหน้าหนาวแล้วมั้งฝนตกแบบนี้นี่ แปลงเตาก่อนนะครับมันไม่ตรง ย่างอุปกรณ์เลย เหยียบ ด้วยกันเด้อทุกคน อย่าได้ลูก อย่านะเราอ่ะ ลูกบ่าวลูกบ่าว ย่างหมูสามชั้นก่อนนะครับผม ไม่อย่างนั้น มันจะอันนี้ ติดกระทะ หมูกระทะลูกเดี๋ยวก่อนน้องยังไม่สุก ก็ต้มแล้วนะครับผมวันนี้กระเพาะ ต้มกระเพาะก่อน เฮ้ยเฮ้ยอย่า แล้วก็ไส้ครับผมไส้หวานครับ อย่านะลูก ไส้หวานโหนี่ก็ใส่ แล้วก็ใส่ กระเพาะอีกนิดหน่อยนะครับผม น้องแมวก็ขยากแล้วครับทุกท่านเลย แล้วก็ตับนะครับผมตับหวานตับหวาน ต้มแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ผู้ชายจะเอาสะโพกนี้ลวกนิดหน่อยครับผม โอ้ถ้าเราลวกแบบนี้อร่อยนะครับผม ทำแบบหมูจุ่ม ย่างไว้ก่อนผักนี้เก็บไว้นี่ก่อน น้ำจิ้มไว้นี่แล้วก็ แล้วก็ฉันขอล้างคอก่อนนะครับผม ฝนก็ตก บรรยากาศใช่เลยนะครับผม ฟังเสียงฝนด้วย ขอล้างคอก่อนนะครับ น้ำจิ้มนี่คนละชามชอบผสมนะครับผมถ้าผสมนี่อร่อยอันนี้ หนึ่ง นี่หนึ่ง โอ้สูตรนี้อร่อยซุกี้หนึ่งซีฟู้ดหนึ่งนะครับผม นี่ เดี๋ยวมาดูนี่ก่อนครับ จิ้มก่อน โอ้ฝนตกครับก็ไหมเข้ากับบรรยากาศมากเลยนะครับ แล้วก็โอ้ฝน ตกอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้ว มา ตะเกียบใหม่เลยเปลี่ยนตะเกียบไม่ได้นะครับผมใช้ตะเกียบนี้มันไม่สุกเมื่อกี้ ลวกแบบนี้ก่อน เดี๋ยวให้น้องแมวกินก่อน มันเขามันนี่นะครับผมน้องแมว <laughs> นี่ เดี๋ยวมันเย็นก่อนเดี๋ยวย่างไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน ไอ้หมูกระทะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวก่อนเอาให้น้องแมวกินก่อนนะครับผมนี่แล้วก็เอาให้น้องกินมาลูกมาเอาคนละชิ้น เอากิน ทำลูกกันเอากิน ไม่อย่างนั้นไม่ได้กินเอากิน มานี่ก็ กินได้ครับ <laughs> ไม่ได้ครับผมถ้าไม่ให้กินก่อนนี่สามตัวพี่น้องนี่ ของ สามชั้น เหมาะเอี่ยมเลยคุณผู้ชม น้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มสุกี้ผสมกันนี่โอ้อร่อยมากครับหมูสามชั้นได้กินเมื่อไหร่ก็อร่อยครับผม แล้วก็ <coughs> มาแล้วครับ โอ้อร่อย มา นี่ยังไม่สุกนะครับผม รอให้มันสุกป่ะ มาก็ตับก่อนตับหวานตับหวาน นี่ตับครับผม นี่เป็นกระเพาะ งู นี่ไส้หวานครับผม แล้วก็หมึกกรอบ นี่ มาก็ <coughs> ตับหวานก่อนนะครับ <coughs> ฝนก็ตก ไม่หยุดไม่ยั้งเลย เห็นไหมเนี่ยตากล้องเห็นไหมเห็นไหมใกล้ๆนี่แหละ ตับนี่นุ่มอร่อยมากครับคุณผู้ชม อันนี้กระเพาะ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน หมูกรอบก็อร่อยครับมันหมูกรอบกระเพาะนี่หมูกรอบ หมดแล้ว งอมแล้วว่ะ เมนูประจำเดือนนะครับผม พร้อมกับบรรยากาศสายฝนเข้ากันดีมากครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนในชาด้วยนะครับสวัสดีครับ